สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาทดลองออกอากาศในช่อง YouTube นะคะ วันนี้ก็มาพบกับอาจารย์ชัยนะคะ วันนี้จะเป็นเทคนิคเกี่ยวกับหัวเข่ากันอีกแล้วนะคะ
คราวนี้หัวเข่าโก่งเข้าในครับ
ค่ะ เป็นลักษณะการหัวเข่ากล้ามเนื้อเข่านะคะ
ครับ
มันโก่งเข้าไปด้านในนะคะ
ใช่ครับจับดูมันก็จะรู้เลยว่าฝั่งนี้มันดันเข้าไป
อ๋อ
ส่วนนี้ก็จะเว้าฮะส่วนนี้ก็จะเว้า มันก็จะดันเข้าไปครับพอดันเข้าไปนานๆเขาก็จะ
ค่ะ
ขาเขาจะโก่งเข้า
ขาเขาก็จะแบะออกเนาะ
ใช่ครับ พอนานๆไปถ้าเขาไม่รักษา กระดูกมันก็จะเคลื่อนครับพอกระดูกจะเคลื่อนมันก็จะแหวกเข้าข้างใน
ค่ะ
ครับอันแรกเลยมากล่อมก่อนฮะ
เป็นการกล่อมนะคะ กล่อมกล้ามเนื้อทั้งเหนือเข่าแล้วก็ใต้เข่านะคะ
ครับ พอกล่อมได้มันทั้งสะโพกทั้งขา มันจะค่อยการขยับตัว พอการที่เรายืดของกล้ามเนื้อมันก็ลดอาการบาดเจ็บนะครับ เสร็จแล้วก็มาหมุนหัวเข่าครับผม
ประคองเฉย
ประคองถ้าประคองต้องหนีบเอาไว้ด้วยเป็นครับ ค่อยๆหมุน หมุนเข้าแล้วหมุนออกครับ
เสียงนี่เพราะจังเลยนะคะ
เอฟเฟกต์
อืม
sound effect ไง
เสร็จแล้วก็ลองดูว่าเขาพับได้ไหมบางคนพับไม่ได้นะครับเพราะหัวเข่ามันจะติดมันจะเจ็บมาก
อ๋อ บางคนที่แบบติดแบบเส้นในอ่ะ มันประมาณพับไปแล้วก็จะร้องโอ๊ย
ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ไม่มีอ่ะ ไม่ค่ะ วันนี้เชิญมาค่ะ ยังค่ะ เดี๋ยวรอเขาเรียนให้ก่อน เข้ามาคุยกัน ใส่ชื่อมาก่อนค่อยเรียน
ตอนนี้มันโก่งเข้าในเส้นตัวข้างในตัวนี้จะแข็งมากเลยนะครับมันจะดึงรั้งจาก หัวเข่าเข้าหาของเส้นใน เราเป็นการใช้สันมือครับเป็นเขย่าลงฮะ แต่ถ้าเป็นท่านี้มันจะซอฟต์ลงนะครับ แต่ถ้าลูกค้าทนเจ็บได้ ถ้าลูกค้าทนเจ็บได้เราจะเป็นการยืดอย่างนี้นะครับ
เป็นการแบบว่าใช้องศาของการขยับขาเข้ามาช่วยนะคะ เหมือนกับเป็นการยืดขาไปส่วนหนึ่ง แล้วก็เป็นการใช้ส้นมือนะคะ ขยับกล้ามเนื้อต้นขานะคะ
พอเริ่มคลายแล้วก็มาที่สะโพกอีกทีนึงนะครับ เอาเป็นการล็อก
โอเค
ที่ก้นนะครับ
ใช้นะคะหัวเข่านะคะล็อกไปที่กล้ามเนื้อก้นก่อนนะคะโทษนะคะล็อกที่กล้ามเนื้อก้นแล้วก็เป็นการใช้ หมุนตรงบริเวณหัวเข่านะคะมือข้างหนึ่งจับข้อเท้ามืออีกข้างหนึ่งจับประคองที่หัวเข่านะคะแล้วก็หมุนรอบข้อสะโพกนะคะ
พอความยืดหยุ่นได้เยอะ เสร็จแล้วก็ล็อกนะครับเป็นการใช้ต้นแขน
เป็นการค่อยๆโยกข้อต่อสะโพกนะคะ โยกมือข้างหนึ่งนะคะจับอยู่ที่หัวสะโพกอีกด้านหนึ่งไว้นะคะตรงบริเวณนี้เนาะแล้วก็มืออีกข้างหนึ่งจับไปที่หัวเข่าข้างหัวเข่านะคะแล้วก็ทำการโยกข้อต่อกระดูกสะโพกนะคะ เป็นการเพิ่ม การขยับ ข้อให้ข้อขยับได้ smooth ยิ่งขึ้นนะคะ
มี2 ชั่วโมงหนึ่งขั้นแล้วก็1 ชั่วโมงหนึ่งขั้นใช่ไหมคะ ขั้นไหน2 ชั่วโมงคะ
แค่นี้ก็เริ่มตรงแล้วครับ
โอเคค่ะ วันนี้เราก็ให้เทคนิคกันเท่านี้
เดี๋ยว มีขอปรับอีกนิดนึงครับ
อ๋ออีกนิดนึงนะคะ
ครับ ครับ
ในการที่เราจะปรับ
การปรับ
ขยับนะคะใช้นิ้วโป้งจับที่หัวเอ็นนะคะทั้งสองข้างของหัวเข่านะคะ ขยับ
อืม
เข้าแล้วครับ
เข้าเรียบร้อยค่ะ
ต้องใช้ความชำนาญนะ
ตรงแล้วครับ
โอเค
อ่า
อาจารย์
โอเคครับ
วันนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
เออมันเบาเลย
ครับ
ต้องใช้